ดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรเรา ชื่ออะไรนะครับ อ่า เอาไหม เอา เป็นไรครับ นะครับ เป็นไรครับ หายลมดี ได้นี่พี่มีของมาฝากหายเร็วๆนะครับ ชื่ออะไรครับ อยู่ มา จะสิบวัน ใกล้ หายเร็วๆนะครับ
ท่านครับนิ่งขอภาพนิ่งหนึ่งครับหนึ่งสองสาม รูปนะครับหนึ่งสองสาม
อะไรนะครับ ชื่ออะไรครับ ฮะ น้องเต้าเหรออยู่มากี่วัน อันนี้อะไรครับให้พี่ โอ้ขอบคุณครับ
อันนี้พี่จะให้
อันนี้พี่ให้นะครับ อ่ะ โอเคถ่ายรูปเสร็จแล้วพี่ขอคืน
อ่า
เอาเลยนะครับ
ท่านมากล้องหน่อยครับ ท่านมากล้องนิดหนึ่ง ท่านหนึ่ง
ไปตรงนี้นะครับ ไปตรงนี้
ไม่ยกไม่ยกบังบัง
เป็นไรเรา เป็นไรครับ ท้องท้องเสีย อะไรนะครับ น้องเป็นไร ใช้ยา
วันนี้มีแฟนคลับมาหาฮั่นนะครับเยอะมากมีคนที่รักฮั่นเยอะมากฮั่นคุณแม่สวยขึ้นเยอะนะ
ครับผม
เมื่อกี้ดูรูปคุณแม่ตอนฮั่นประกวดเดอะสตาร์คลิปคุณแม่
ช่วงนี้ช่วงนี้ลดความอ้วนนะ
ยิ่ง เหรอยิ่งโตยิ่งสาวแล้วคุณแม่นะ เนอะ
ไปเยี่ยมน้องๆนะครับก็มีน้องๆบางคนป่วยเป็นไข้หวัดครับผมบางคนก็เส้นเลือดฝอยแตกอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็นำนำของขวัญไปให้น้องๆแล้วก็มีน้องบางคนเอาของขวัญมาให้ผมด้วย
ครับ เหรอ
ครับผมใช่เป็นลูกโป่งเป็นช่อดอกไม้เขาเอา
ครับ
เขาเอาให้เลยก็น้องๆทุกคนน่ารักมากๆนะครับผมก็ทุกคนที่อยู่ทางนี้ก็ผมก็บอกน้องๆไปว่าพวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับผม
ครับ ครับก็ถือว่าวันนี้ทั้งท่านและก็ทั้งแฟนคลับฮั่นแฟมิลี่เนี่ยได้มาทำบุญร่วมกันครับท่านครับรู้สึกไงบ้างครับที่วันนี้มีคนที่รักเราแล้วก็คอยพร้อมที่จะสนับสนุนเราเยอะขนาดนี้ครับท่านครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากๆนะฮะอยากจะบอกทุกคนว่า ขอบคุณจริงๆที่ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้อีกนะฮะแล้วก็ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรคือเราอยู่ด้วยกันมาสองปีแล้วนะครับผมก็โตขึ้นเรื่อยๆพวกพี่ๆน้องๆทุกคน
อะไรนะพี่เราโตขึ้นแล้วพี่พี่ยังไงฮะ พี่พี่ยังไงครับ
พี่ๆน้องๆทุกคนก็โตขึ้นเรื่อยๆ
เป็นสาวเต็มวัย
ใช่ครับผม
อืม
ก็อยากจะบอกว่า คงไม่ต้องมีคำพูดอะไรกันมาก เยอะแยะมากมายแล้วนะฮะอยู่กันมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ คงรู้อยู่แล้วว่าผมรักทุกคนแล้วก็ทุกคนผมก็รู้ว่าทุกคนรักผมเหมือนกันนะครับก็ยังไงวันนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับ
มาก่อนก่อนครับก่อนหน่อยอ่า ถ่ายรูปถ่ายรูปกันเลยนะ โอ้ยรักท่านนะแอ๋ อ่ะ เอ๊ะ ครับ ครับเชิญครับผม ยิ้มสู้พี่ยิ้มสู้เขา อืม อ่ะแก้มชิดแก้มชิด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ปรบมือให้ผู้โชคดีหน่อยเร็วทั้งสามคนครับรู้สึกกับผู้ชายคนนี้หน่อยครับว่าเรารักเขามากขนาดไหนครับ
ได้ค่ะก็ถือว่าเป็นตัวแทนแฟนคลับท่านน้องของฮั่นจะบอกว่าพวกเราอยู่กับฮั่นมาตั้งแต่ฮั่นอยู่ในบ้านใช่ไหมคะตั้งแต่เดอะสตาร์ที่น้องฮั่นประกวดกันอยู่อะค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่เราจัดงานวันเกิดให้น้องคือเราก็อยากให้น้องมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตการงานแล้วก็เจริญต่อไปเรื่อยๆนะคะอยากให้น้องอะมีกลุ่มมีคนที่รักฮั่นเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
น้องฟ้าตัวน้อยน้องแกลนของพี่มาแล้วน้องแกลนน้องแกลน น้องแกลนมาแล้วไปหาพี่ฮั่นเร็วหาพี่ฮั่นเร็วอ่าไปหาพี่ฮั่นเร็ว นี่มาแล้ว เฮ้เฮ้ สองสามรับฮั่นเอ๊ะเอ๋
ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่สละเวลามานะคะแล้วก็ดูแลน้องเป็นอย่างดี ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณ สื่อขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณคนที่ดูแลน้องรักน้อง คือบางครั้งเนี่ย มันพูดอะไรไม่ออกเพราะว่ามันเลยคำอธิบายตรงนั้นไปแล้วค่ะมันมีแต่ความรู้สึกที่ ที่สวยงามที่ดี แล้วก็ ภูมิใจในตัวลูกมากรักลูกลูกดีที่สุดอยู่แล้ว นะเราบอกเราสอน ลูกตลอดเวลาอยู่แล้วนะลูกรู้หน้าที่ของลูกอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นคนดีสิ่งที่ดีๆเราก็จะตอบแทนลูกตลอดไป ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคุ้มครองลูกขอให้ลูกมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ รักลูกมากที่สุดนะลูกนะ
ท่านครับผู้หญิงคนนี้เป็น ผู้หญิงที่รักท่านมากที่สุดในโลกครับมีอะไรอยากจะขอบคุณคุณแม่ไหมครับที่เลี้ยงดูเรามาตลอด ยี่สิบหก ปีครับท่าน
เออ ก็ อยากจะบอกว่าเคยคิดว่าตัวเองแบบ อยู่ลำพังคนเดียวตลอดเวลาแต่ วันนั้นที่โทรไปคือ คือ รู้สึกว่า เป็นความรู้สึกแรกที่เหนื่อยเหนื่อยมากจริงๆแล้วก็โทรไปหา นี้ก็ได้คุยรู้สึกดีมาก ถึงแม้จะเป็นคำพูดที่หลายๆคนฟังแล้วรู้สึกว่า เออมันดู ดูดูดูแรงแต่ว่านี่แหละครับแม่ของผมแล้วก็ มีเขาคนเดียวที่ทำกับผมแบบนี้แล้วก็ขอบคุณมากที่ เป็นแรงผลักดันให้ผมอยู่ตลอดเวลา รักนี้จริงๆครับ
ท่านครับท่าน ขอต่อเถอะกล้องหลังเลยนะครับ ขอบคุณครับ ท่านครับแม่ครับข้างนอก ขอบคุณครับต้นน้องตรงนะครับ หันมาบนนิดนึงนะครับ ให้คุณแม่ครับกล้องนี้นะฮะขอบคุณครับ
หลายๆคนฟังแล้วน่าจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างได้ ผมอยากจะบอกทุกคนว่า ฉันไม่เคยดังและยังคงเดิมตอนนี้ หรือว่าตอนไหนโอ้ ฉันก็คนหนึ่งแต่รักฉันยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าใคร เธอคงรู้ดี ยังคงมีแค่เธอและต่อไป ยังจะมีแค่เธอจนสุดท้ายกายแต่สลายจนวันที่ฉันหมดลงจากไป เชื่อเธอความรักไม่เคยห่างหายโอ้น้องมันสถิตอยู่ในใจฉันคนนี้มันไม่อาจที่จะลบล้างเรื่องราวดีๆหัวใจฉันจะมีแค่เธอ เท่านั้นน้องเธอมาเติมให้ชีวิตมีการเปลี่ยนผันเธอมาทำให้วันลายรักสวยงามทุกวันในหัวใจฉันจะมีแค่เธอ ฉันไม่เคยดังและยังคงเดิมตอนนี้หรือว่าตอนไหนโอ้ ฉันก็คนหนึ่งแต่รักฉันยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าใคร เธอคงรู้ดี ยังคงมีแค่เธอต่อไป ยังจะมีแค่เธอจนสุดท้ายกาย แต่สลายจนวันที่ฉันหมดลงจากไป เชื่อเธอความรักไม่เค ยห่างหาย โอ้น้องมันสถิตอยู่ในใจฉันคนนี้มันไม่อาจที่จะลบล้างเรื่องราวดีๆหัวใจฉันจะมีแค่เธอ เท่านั้นน้องเธอมาเติมให้ชีวิตมีการเปลี่ยนผันเธอมาทำให้วันไหนรักสวยงามทุกวันหัวใจ ฉัน ก็ จริงๆร้องเพลงนี้ไม่ได้กะให้เศร้าขนาดนี้นะฮะ ยังคงมีแค่เธอและต่อไป ยังจะมีแค่เธอจนสุดท้ายกาย แต่สลายจนวันที่ฉันหมดลมจากไป เชื่อเธอความรักไม่เคย Oh no มันสถิตอยู่ในใจฉันคนนี้ จะมีแค่เธอ ตลอด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Happy birthday to you เย่เล่นใหญ่ไหม
น่า ครับ อายมา
ไม่อายค่ะ เพราะเรารักพี่ฮั่นนี่
ครับ
เป็นไงคะวันนี้แฟนคลับจัดให้เต็มเลยพี่ฮั่นชอบ backdrop มาก
เอ่อก็
ทำหน้าแบบนี้นะคะทำหน้าแบบนี้ เหมือน Angry Bird มาก
ก็ต้องบอกว่า งานนี้เกิดคงเกิดขึ้นด้วยตัวผมคนเดียวไม่ได้นะเพราะว่าถ้าแฟนคลับไม่มาจัดก็คงไม่มีครับผมลำพังวันเกิดตัวเองยังไม่จัดเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับผมก็ก็ขอบคุณมากๆนะฮะที่
ค่ะ ค่ะเออ
ให้ความสำคัญกับผมอยู่เสมอมานะฮะแล้วก็ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะพี่แจ๊คก็เดี๋ยวผมเชื่อว่าข้างในมีเซอร์ไพรส์อะไรเยอะแยะมากมายแน่นอนครับ
จ้ะ ค่ะได้ข่าวว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์กลับไปกลับมาด้วยต้องรอดู
ใช่เดี๋ยวรอดูครับว่าจะมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะตีลังกาโชว์ใช่ไหมคะ
บ้า <laughs> ไม่มีหรอกไงใส่ชุดมาขนาดนี้
เออค่ะแต่ว่านี่ชอบไหมของที่ระลึกงานตัวเองเนี่ย
อ๋อเหรอยังยังไม่เห็นนะฮะ
ใช่เปิดดูเลยแฟนคลับทำให้
อ๋อน่ารัก
ค่ะรู้สึกไงคะที่แฟนคลับแบบรักพี่ฮั่นเหนียวแน่นสองปีแล้ว
ก็ มันคือพอเรายิ่งอยู่ด้วยกันเยอะๆขึ้นนะหมายถึงว่าผมกับแฟนคลับบวกกับพอผมโตขึ้นไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็ก็คงไม่ต้องใช้คำพูดอะไรกันเยอะแยะมากมายแล้วก็คืออย่างถ้าเกิดมีอะไรที่ผม ทำเหมือนไม่ถูกใจเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบอ่ะมีการตักเตือนหรือว่าอะไรสักเราสักหน่อยก็เหมือนอย่างน้อยมันก็ยังดีที่มีคนเขาเรียกว่ามากระตุกเราในด้านความคิดบางทีเราอาจจะแบบเออมีความคิดเป็นของตัวเองมากเกินไปอะไรเงี้ยเพราะบวกเพราะว่าบวกกับสิ่งที่เราโตขึ้นนะแต่ว่าในในตรงนี้มันก็ ก็ผมก็เข้าใจแล้วผมก็อยากจะบอกว่ามันคงไม่ เหมือนอยู่ด้วยกันยิ่งอยู่กันเยอะนานนานมากขึ้นก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็ก็รักทุกคนเหมือนเดิมครับแล้วก็รู้ว่าทุกคนรักเหมือนกัน
ค่ะ เนาะ ค่ะมีเรื่องหนึ่งที่วันนี้ก็บอกแทนแฟนคลับแหละเขานอยว่ากลัวพี่ฮั่นจะมีแฟนเหมือนพี่ฮั่นพูดตอนมัน
อ๋อ
meeting ว่าแบบถ้ามีแฟนจะว่าไงอะไรเงี้ยเออเขาก็คิดไปว่าพี่ฮั่นแบบ
ก็
อืม
ถ้าสำหรับผมนะ
เอออ่ะ
คือคือเข้าใจว่าคือเราเราเราเออเราเข้าใจว่าเขาห่วงแล้วก็เข้าใจว่า คือ จะพูดไงดีถ้าเขานอยอะไรเงี้ยผมก็ ก็ก็คงต้องบอกว่าถ้าในใจลึกๆก็ไม่อยากให้นอยหรอกไม่ไม่ไม่อยากให้อะไรใช่ไม่อยากให้คิดมากหรืออะไรทั้งสิ้นแต่ว่าผมก็ไม่อยากจะมานั่งแบบ
ค่ะ คิดมาก
เขาเรียกว่า นั่งโกหกหรือนั่งอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะบอกว่าเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็อยากให้อยากให้ฟังจากปากผมมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าอันไหนจริงปุ๊บผมก็จะบอกเลย
อ่า
แต่ว่าถ้าอันไหนไม่จริงอย่างอย่างที่มีข่าวกับกุ๊กกิ๊บเนี่ย
เออ
ว่าเฮ้ยมีการคุยกันนะอะไรเงี้ยอ่ะผมก็บอกว่าคุยก็คือคุยอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่า ไม่ได้มีอะไรที่แบบ
สัมพันธ์ลึกซึ้ง
เอ้ยเออไม่ได้มีแบบกุ๊บกิ๊บเราจะพาอะไรอย่างเงี้ยนะตัวเองหรืออะไรเงี้ยไม่มีก็คือแบบเราเป็นพี่น้องกันจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้อยากให้ เขาเรียกว่าเชื่อแล้วก็เข้าใจเราอะไรเงี้ยเพราะว่าคือมัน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 ก็ คือเข้าใจนะว่ามันพูดยากอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ เนาะก็อยากให้รักแล้วก็เข้าใจกันต่อ
ใช่ ใช่ครับ
ปิดท้ายอนาคตของพี่ฮั่นตั้งใจอะไรเป็นพิเศษไหมเห็นบอกเปิดบริษัทบริษัทอยู่ตรงนี้
ก็ต้องดูความเป็นไปได้นะฮะตอนนี้ก็เหมือนเพิ่งเริ่มแล้วก็ ทุกๆเอ่อต้องบอกว่าการทำงานพอยิ่งทำงานใหญ่ขึ้นมันก็มันจะมีอะไรที่เขาเรียกว่าปัญหามันก็เยอะแล้วก็อะไรหลายๆอย่างมันก็ไม่ค่อยลงตัวเนอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ผมก็เอาเป็นว่าก็จะตั้งใจทำงานทุกๆงานให้เหมือนกันเหมือนเดิมไม่ไม่ไม่ได้มีอะไร drop ลงแน่นอนไม่ได้แบบว่าเฮ้ยพอเรามาทำธุรกิจของเราแล้วก็งานงาน
อีวงอีเวนต์โชว์
ใช่หรือว่าอะไรจะจะแย่ลงอะไรเงี้ยก็ก็ไม่มีเพราะว่าต้องบอกว่าพี่ที่เขาพี่ผู้จัดการเขาก็จัดคิวให้ไปเราไปพัฒนาตัวเองอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ค่ะสุดท้ายจริงกับกระแสเดอะสตาร์สิบบางคนบอกว่าเออแบบเป็นสายพี่ฮั่นกันเยอะอยู่อย่างนี้เป็นว่าไงบ้างคะ
อ่า สายผม
สายเต้นอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อก็ไม่เป็นไรครับถือไว้ไง <laughs> ก็เอ่อก็คงต้องบอกแหละแต่ว่าว่าเป็นกำลังใจให้น้องๆเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนที่มาตาม มาตามใช่ตามฝันของตัวเองก็หวังว่าจะทำให้เต็มที่แล้วก็ มีจุดยืนของตัวเองให้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับผมเพราะการทำงานมันก็อย่างที่บอกกันนะ
ค่ะมันหลายปัจจัย
นี่ใช่แหละปัจจัยแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวพอรุ่นพอเราอยู่รุ่นสิบใช่ไหมเดี๋ยวรุ่นสิบเอ็ดขึ้นลูกใหม่มาแล้วคือลูกเก่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม ยิ่ง ว่าเหรอแล้วเหมือนเดิ
<laughs> ไม่คืออันนี้อันนี้อันนี้เข้าใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยากให้น้องๆแบบ อ่ะนะตอนนี้แข่งอยู่ก็คิดว่าเครียดก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันจ้า
อืมแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับนิดนึงเลยค่ะ
ครับผม
งานไม่ได้หมดเลย
ครับก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะฮะที่ มา
งาน
วันในวันนี้แล้วก็คนที่ไม่ได้มาอีกหลายๆคนที่
ต่างจังหวัด
ใช่ทวิตอะไรมาบอกอะไรเงี้ยก็ไว้มีโอกาสก็มาเจอมาสนุกด้วยกันนะฮะก็หวังว่าจะมีสักวันที่ครอบครัวเราจะได้เจอกันแบบทุกคนจริงๆอะไรเงี้ยครับผม
ก็มีมีอะ
ใช่ <laughs> ขอบคุณครับ วันนี้คือเป็นเลี้ยงย้อนหลังแล้วกันครับผมก็คือเหมือนคือตอนนั้นตอนวันที่ช่วงวันที่ยี่สิบมกราคมไม่ได้ก็เลยมาย้ายมาเป็นวันนี้แทนนะครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับก็เออเป็นต้องบอกว่าวันนี้ได้ทำบุญกับแฟนคลับแฟนคลับก็จัด จัดกิจกรรมให้นะก็เดี๋ยวภายในงานเนี่ยเขาก็เขาก็จะมีเล่นเกมแล้วก็จะมีผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้เยอะแยะมากมายแน่นอนครับผม
ค่ะเคลียร์คิวเพื่อวันนี้เลยหรือเปล่าคะ
ก็วันนี้วันนี้ก็ตอนก็คือต้องเคลียร์เพราะว่าในในส่วนหนึ่งเราเราเราต้องมาร่วมกับแฟนคลับซึ่งวันนี้แฟนคลับหลายๆคนมาจากต่างจังหวัดด้วยครับผมก็เลยอยากอยากจะเจอหลายๆคนที่ใช่ครับผมใช่ครับ
ฮั่นค่ะนี่อายุครบเท่าไหร่ยังไงแล้วเอ่ย
ท่านคะทำไมถึงเลือกมาที่นี่
ตอนนี้ยี่สิบหกปีแล้วครับอายุยี่สิบหกแล้ว
อ่า อ่ายังไงคะมีตั้งใจอะไรไหมคะหลังจากวันเกิด
<laughs> เอ่อจริงๆคงคงก็พอยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็คงอยากสร้างฐานะที่มันมั่นคงเนอะอะไรเงี้ยครับผมซะส่วนใหญ่ก็คิดคิดในตรงนี้ซะมากกว่าครับ
อืมคิดเรื่องอนาคตแล้วยังไงคะอยากจะมีครอบครัวหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ตอนณตอนนี้ยังครับผมแต่ว่าคือเหมือนเราเราก็วางแผนไว้ว่าเราจะเออจะมีทำอะไรไว้ข้างหน้าอะไรเงี้ยครับก็เริ่มเริ่มทำไว้บ้างแล้วอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็ยังไม่ได้แบบออกมา บอกเป็นจิตจลักษณะสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับผม
แผนต่อไปในปีนี้จะทำอะไรคะ
เป็นแผนอะไร
ซื้อบ้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็คือก็อย่างที่บอกตะกี้นะฮะว่าอาจจะมีทำอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า
อืมแสดงว่าต้องมีคิดเรื่องธุรกิจบ้าง
คือ ใช่ครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ยังยังก็เหมือนเราก็เป็นน้องใหม่ในในการทำไอ้ตรงนี้อยู่นะฮะก็คือต้องบอกว่าเป็นเหมือนซัพพลายเออร์ส่งส่งแดนเซอร์ในสิ่งที่เราถนัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมใช่ครับผม
อื ม ค่ะ อืม อ๋อ แสดงว่าก็คือเป็นธุรกิจในวงการ
ก็อาจจะเป็นเปิดบริษัทแล้วคอยแบบ support เรื่องงานแสดงอะไรอย่างงี้
ใช่ครับตามแบบตามที่ต่างๆที่เขาแบบเอ่อมีโชว์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ตอนนี้ตอนนี้ก็เริ่มรับทำรับทำใหม่คือตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าคือเราก็น้องใหม่มากๆแล้วก็ก็ มีทีมอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็ค่อยๆคุยกันค่อยๆสร้างกันไปครับผม
อืมแสดงว่าต้องมีเด็กในสังกัดพี่ฮั่นแล้วอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
มีมีครับผมมีมี
อ่าเด็กปั้น
ก็แต่
คือผมก็ค่อยๆก็ก็ดูครับว่าเด็กคนไหนมีแววเราก็เราก็ว่าเราก็ว่ากันไปตามตามงานว่าจะให้คนคนนี้เหมาะกับงานไหนคนนี้เหมาะกับงานไหนมากกว่าครับผม
มีชื่อบริษัทอะไรเป็นทางการไหมคะ
มีปั้นไหม
ณตอนนี้นะฮะก็ก็เป็นชื่อ ไอ พี เอส เนี่ยครับผมก็เป็นชื่อชื่อตัวแบบเป็นชื่อย่อมาจากชื่อจริงนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่นอะไรเงี้ยครับผม
อืม อันนี้เราทำคนเดียวหรือมีหุ้นส่วนยังไงคะ
อันนี้เป็นผมครับผมผมทำใช่แล้วก็จะมีพี่พี่ที่เอ่อเป็นทีมเดียวกันก็คือแบบทุกครั้งเราก็มีประชุมกันว่าเอ้ยเราจะยังไงแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
คนเดียวเลย
ไงบ้างคะธุรกิจเรา
ผม
work ไหมคะ
ดำเนินการอะไรไหนแล้วดีกว่าตอนนี้เออ
ช่วงนี้เพิ่งเริ่มต้นครับผมก็เพิ่งเริ่มต้นก็ยังไม่ไม่ค่อยมีใครรู้สักเท่าไหร่แต่ว่าเออก็มีพี่ๆผู้ใหญ่หลายๆคนเขาก็ให้โอกาสก็
อืม มาใช้เด็กในสังกัดเรา
ลองให้ ใช่ใช่ก็ลองดูอะไรเงี้ยครับเขาก็เขาก็มาลองกับงานเราอะไรเงี้ยก็ก็ขอบคุณมากๆครับผม
อืมอย่างนี้จะเฟดงานเพลงไหมคะท่าน
ไม่ได้เฟดไม่ไม่ไม่น่าจะได้เฟดครับเพราะผมคิดว่ามันมันมันเป็นสองส่วนแล้วก็อย่างที่บอกว่าก็อยากมีฐานะที่มั่นคงมากขึ้นไปอีกแล้วก็บวกกับพอเรายิ่งโตขึ้นเรื่อยๆเราก็เหมือน เอ่อพอเรามองไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเห็นเพื่อนๆคนไหนที่เราสามารถช่วยเหลือได้แล้วก็เราก็ให้เขามาทำงานกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยกัน
อืม
มีของขวัญวันเกิดที่อยากได้ในปีนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยไหม
อะไรนะครับ
ของขวัญที่อยากได้ในปีนี้
อืมขอ
อยากจะทำอะไรให้ตัวเอง
คงเป็นอันนี้แหละครับคงเป็นอันนี้เพราะว่าก็ก็อยากทำให้ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าในพอเราอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องบอกว่า หลายๆอย่างมันก็ไม่ได้แบบคงที่ใช่ไหมฮะก็ก็ต้องมีอะไรที่แบบรองรับไว้ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อืม
เห็นว่าฮั่นซื้อรถแล้วใช่ไหมคะซื้อให้ตัวเอง
ครับผม
สักพักแล้วหรือยังหรือว่านาน
ใช่ครับซื้อตอนเดือนมกราครับผม
รถอะไรยังไงคะ
มีเอ่อรถรถใหญ่คันหนึ่งแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับผมใช่
อืมเป็นแบบยังไงคะยี่ห้อสปอร์ตอะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
ฝันไว้เลยป่ะคะคันนี้ที่เราฝันไว้
คือจริงๆ ผมผมซื้อเอ่อรถเป็นรถตู้อะครับเพราะว่าคิดว่าไว้ใช้งานโดยโดยส่วนใหญ่อะไรเงี้ยเพราะบางที ส่วนมอเตอร์ไซค์เอาความชอบ
มอเตอร์ไซค์นี่บิ๊กไบค์เลยป่ะคะอ่า
ใช่ครับใช่ครับ เอาความชอบก็ก็คือเป็นคนชอบมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคงไม่ได้ขี่เร็วเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าเราก็โตแล้วด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมก็ถือว่าเป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่ง
ใช่ครับก็ให้ตัวเองเพราะว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำงานมาตลอดแล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเป็นจิตจลักษณะเลยแบบที่เป็นชิ้นเป็นอันอะไรเงี้ยครับผม ใช่ครับผม
พูดถึงวันนี้บ้างคะเตรียมเห็นบอกว่าเตรียมเงินมามอบให้น้องๆด้วยเป็นเท่าไหร่ยังไงคะเล่า
ครับผมก็ในในวันนี้นะฮะก็มี มีเป็นจำนวนเงินประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น นะฮะก็ มานำมอบให้น้องๆนะครับก็หวังว่าจะเป็น เป็นช่วยในของค่ารักษาหรือเป็นกำลังใจที่ดีให้น้องๆแล้วกันนะครับผมก็ยังไงก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีความสุขแล้วกันครับ
ท่านทำไมถึงเลือกมาทำที่นี่คะ
คือตอนแรกเนี่ยเขาถามนะครับว่าผมจะไปที่ไหนคือต้องบอกผมสำหรับผมเนี่ยผมชอบผมชอบที่ ชอบทำบุญกับเด็กกับน้องๆอะไรเงี้ยเพราะผมคิดว่าเราเหมือนเป็นการให้โอกาสเขาให้ชีวิตใหม่เขาด้วยอะไรเงี้ยครับผม
แล้วอย่างเหมือนแฟนคลับเป็นแบบว่าคอยแบบว่าดูแลจับแจงอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเขาอยู่กับเรามาแบบกี่ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผูกพันกันเนาะ
ใช่ครับก็คือต้องบอกว่าก็ทุกๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะจัดงานแบบนี้ให้ก็ต้องบอกว่ารู้ว่าทุกคนเหนื่อยนะฮะแล้วก็ซาบซึ้งมากๆในทุกครั้งที่มานะฮะแล้วก็อยากจะบอกว่าคือถ้าเราถ้าผมมีเวลานานๆก็อยากจะอยู่ด้วยนานๆจริงๆครับผม
อืมถามเรื่องข่าวนิดนึงแล้วกันเนาะตอนนี้เห็นมีข่าวว่ากำลังปลูกต้นรักกับกุ๊บกิ๊บยังไงคะ
อ๋อ เอ่อกับกุ๊บกิ๊บอะครับคือ
อ่ายัง
ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนกัน
อืม
คือเคยเจอกันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยครับหลายหลายรอบมากตามหลังเวทีอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าพอดีวันนั้นผมไปงานงานหนึ่งแล้วก็ไปเจอกับน้องก็มีโอกาสได้คุย
อืม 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 อ่าเซนเซชั่นหรือเปล่า
ใช่ก็มีโอกาสได้คุยกันคือมันเจอกันหลายคนมากๆอะไรเงี้ยครับเราก็เราก็แบบคุยกันเฉยๆปกติเป็นเป็นพี่น้องกันก็คืออ่ะก็ทักทายกันอะไรนู่นนี่นั่นเสร็จงานแล้วก็อ่ะก็เลยแบบอ่ะมีโอกาสได้คุยกันมากขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าก็เป็นพี่น้องกันจริงๆครับผม
อ่า อืมแต่เหมือนว่าก็แบบในไอจีคอมเมนต์อะไรกันแบบค่อนข้างสนิทสนมอะไรอย่างเงี้ย
มีมีบ้ามีบ้างครับมีบ้างก็ก็ทักทายกันเพราะว่าต้องบอกว่าเอ่อกุ๊บกิ๊บเนี่ยเขาเขาเป็น คือเขาแมนอ่ะเขาเวลาแบบคุยเขาก็จะแมนแมนแบบเขาเออผมก็รู้สึกว่าเขาไม่เขาพูดจาไม่ดูดูไม่ใช่ผู้หญิงเราก็
อืม อืม อืมเราก็เลยแบบ
เราก็สามารถที่จะโต้ตอบแล้วก็เล่นได้อะไรเงี้ยครับแต่หมายถึงว่าก็ไม่ได้มีอะไรอะฮะ
เออ แล้วจะสานสัมพันธ์อะไรกันต่อไหมคะมากกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าสเปคไหม
โอ้อันคือคือต้องบอกว่าตอนนี้ผมก็ไม่ได้มีสเปคตายตัวนะฮะก็ก็ก็คือถ้าคุยโอเคมันก็โอเคแต่ว่าตอนนี้เราเราเราไม่ได้มีอะไรจริงๆ
อืมแต่หมายเขาก็มาไปถึงว่าเราเป็นผู้ชายคนต่อไปของกุ๊บกิ๊บอะไรอย่างงี้เราซีเรียสตรงนี้ไหม
ใครบอกฮะ
แบบเขาเมาเมากันเพราะเขาก็มีข่าวกันหนุ่มๆหลายคนอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ ไม่แน่ไม่แน่ผมอาจจะเป็นแค่เพื่อนก็ได้มันมันมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้ก็มีใครนะฮะชอนป่ะ
อ่า เอออะไรอย่าง
อ่าซึ่งเขาก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันจริงๆแหมก็มันก็ผู้ชายมีเพื่อนผู้หญิงก็ไม่แปลกอะไรเงี้ยครับผม
อ่ามีโอกาสไหมคะกับกุ๊บกิ๊บ
มีโอกาสไหมอันนี้ไม่ทราบครับผมอันนี้ไม่ทราบจริงๆ
<laughs> ดูกันต่อไปแต่ตอนนี้ก็คือยังยืนยันว่า
ใช่ครับ ก็เป็นพี่น้องกันไปถามกุ๊บกิ๊บก็ได้อันนี้บริสุทธิ์ใจจริงๆเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลย
อ่า
ที่ท่านไม่กล้ามีความรักเพราะว่าเกรงใจแฟนๆแฟนคลับ
ส่วนหนึ่งก็ด้วยครับก็ยอมรับว่าส่วนหนึ่งก็ด้วยแต่ว่าอันนี้ต้องตอบจริงๆนะว่าวันหนึ่งเอ่อก็คงก็คงต้องมีอ่ะเพราะผมก็เป็นผู้ชายอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วแฟนคลับผมก็
ตอนถามโอเคไหมคะเข้าใจ
ใช่ ก็ก็หวังว่าจะเข้าใจแล้วก็ก็ก็คงต้องบอกถ้าเกิดมันมีแต่ว่าตอนณณตอนนี้อ่ะอย่างอย่างนี้ใช่ป่ะฮะก็คือบอกพอพี่มาถามว่าเอ้ยคุยกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงก็ผมก็ตอบตรงๆก็ก็คุยกันเป็นเพื่อนกันปกติก็
จะเข้าใจ อืม ก็เป็นเพื่อนกันไป
ทักทายกันไปใช่ก็อย่างเขาไปไปฮ่องกงอ่ะเราก็รู้ก็ไม่ได้มีอะไรอะไรเงี้ยครับผม
อืมก็โอเคเป็นเพื่อนกันไปก่อนเนาะ
ครับผม
อ่าโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ